อาจารย์เอสุชัชวีซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะสุชัชวีได้โพสต์ข้อความว่าไทยกำลังจะแพ้ "เวียดนาม" หรอ ในโลกที่แพ้ชนะวัดกันที่ทุนมนุษย์ คือประเทศไทยกำลังถูก "เวียดนาม" แซงหน้าตอนแรกถูกสิงคโปร์แซงมาเลเซียแซงตอนนี้กำลังจะเป็น "เวียดนาม" แซง เราเคยฝันจะเป็นเสือตัวที่5แห่งเอเชียไม่หลงเหลือแล้วเรากลายเป็นหัวหน้าเต่าแห่งอาเซียนที่นำหน้าเพียงกัมพูชาลาวพม่า เราไม่ได้อิจฉาเพื่อนบ้านเราชื่นชมแต่เราก็รักชาติมากพอที่จะไม่ยอมปล่อยไปหรือไม่อยากทำใจและไม่อยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆมาดูตัวเลขกันให้ชัดว่า "เวียดนาม" กับไทยจริงไหมว่า "เวียดนาม" จะแซงหน้าเราท่านผู้ชมคะ "เวียดนาม" มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงสุดในอาเซียนเมื่อปี 2000 "เวียดนาม" มี GDP เพียง 20 ไทย 20% ของไทยปี 25 ห่างมา 25 ปี "เวียดนาม" GDP 90% ของไทยเศรษฐกิจ "เวียดนาม" โตและแข็งแรง 20 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยตกและอ่อนแอ "เวียดนาม" มีแนวโน้มจะแซงไทยในปีถึง2ปีถ้าเราไม่ก้าวใหม่ก้าวใหม่คือพรรคแกนะเร่งเครื่องพัฒนาชาติต่อไป
ไทยก้าวใหม่
<laughs> ไทยก้าวใหม่ "เวียดนาม" ได้รับเงินลงทุนจากต่างประเทศทะลุ 40,000 ล้านเหรียญมากกว่าไทย 2 เท่าจากการลงทุนด้านเทคโนโลยีจากสหรัฐเกาหลีและญี่ปุ่น และบริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ AI Nvidia ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ยังไปตั้งที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาที่ "เวียดนาม" ไม่มาไทยทั้งเงินลงทุน "เวียดนาม" ก็มีมากกว่าทั้งบริษัทเทคโนโลยีก็มากกว่าโอกาสมีมากกว่าไทย "เวียดนาม" มีมูลค่าการส่งออกสินค้าและบริการทะลุ 400 ล้านเหรียญสหรัฐโตมากที่สุดในอาเซียน และโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีไทยส่งออกเพียง300ล้านเหรียญเติบโตแบบต่ำๆและเป็นสินค้าเดิมที่เปราะบางเราเน้นท่องเที่ยวรายได้ท่องเที่ยวเข้า "เวียดนาม" ก็สูงกว่าไทยทุกปีและทุกปีค่ะ "เวียดนาม" สร้างทุนมนุษย์ทักษะสูงจริงจังต่อเนื่องจนมีดัชนีศักยภาพของคน 0.69 มากกว่าทุกปีดัชนีศักยภาพของคนของไทยมีเพียง 0.61 แปลว่าศักยภาพคน "เวียดนาม" สูงกว่าไทยทั้งทักษะและปริมาณประชากร "เวียดนาม" ก็มีอายุเฉลี่ยน้อยกว่าเราขณะที่เราอยู่ในสังคมคนแก่ "เวียดนาม" มีจำนวนประชากร100ล้านคนเฉลี่ย30ปีอัตราเจริญพันธุ์ 1.9 ไทยมี 70 อัตราอายุเฉลี่ย 40 อัตราเจริญพันธุ์ 0.9 เรามีคนสูงอายุมากที่สุดในอาเซียน "เวียดนาม" จะมีพลังประชากรคนหนุ่มคนสาวมากกว่าไทยและทักษะมากกว่าไทย "เวียดนาม" ส่งนักศึกษาไปเรียนยูชั้นนำในอเมริกามากกว่า 25,000 คนไทยมีเพียง 5,000 น้อยกว่า "เวียดนาม" 5 เท่าในช่วง 10 ปีไม่นับเด็ก "เวียดนาม" ไปเรียนรัสเซียและจีนอีกเป็นหมื่นมันสมองคนทักษะสูงของ "เวียดนาม" เพิ่มกว่าไทยหลายเท่าทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทำให้สร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูงได้ Data นั้นไม่ใช่ดราม่า Data คือข้อมูลความจริง เราไม่ใช่อารมณ์หรือความรู้สึก Data บอกกับเราชัดเจนว่า "เวียดนามกำลังจะก้าวข้ามไทยในไม่ช้านี้ มันเจ็บไหมคำถามคือไทยจะต้องทำอย่างไรคำตอบคือไทยต้องเพิ่มปริมาณประชากร ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันทำได้แต่ให้ประชากรที่มีอายุน้อยกว่า มีคุณภาพ สูตรสำเร็จของการยกระดับคุณภาพชีวิตพลเมืองและเศรษฐกิจคือ การศึกษาต้องมีคุณภาพ คุ้มค่าเข้าถึงได้วัดผลได้ และมั่นใจว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก รอเพียงแต่การก้าวใหม่ชื่อพรรคแก ด้วยการสร้างทุนมนุษย์ที่ดีที่สุดด้วยการศึกษา อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์พรรคแกเท่านั้นสุชัชวีร์ เขียนบทความด้วย โชว์พรรคใหม่ด้วยก้าวใหม่ นะคะ
เนียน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 ไป
เนียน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 แต่ถูกทั้งหมด
เนียนเนียนไป แต่ว่าใช่ข้อมูลอันเนี้ยนะคือเราอย่าไปมัวแต่แบบภูมิใจกับไอ้เรื่องเดิมๆนะ
แล้วก็อย่าไปมัวแต่ว่าจะคิดแต่ล้มล้างสถาบันจะไม่คิดเรื่องอื่นเลย
แล้ว ประเทศเราเสียเวลากับเรื่องพวกนี้มาเยอะมาก
นะคะ